สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการ Face Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Creeper Tower นะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาได้ Request มานะครับ ซึ่งก็นะ ก็ต้องขอสอนทำกันเพราะเขาก็ขอมาหลายคลิปแล้ว แล้วทำไมผมมาถึงหน้า เอ้ยทุยไม่ใช่ ทำไมผมถึงมาอยู่หน้าเมนู เพราะว่าผมจะไม่สร้างใน map นี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น map อ่าเออนะ วันนี้ผมจะมาสร้างใน map อีก map หนึ่งฮะ ซึ่ง part part นี้ก็จะรวมใน SS สอง ด้วยนะ โอเค ก็ตั้งชื่อ world กันเลยดีกว่า นะฮะ ก็ Creeper T O ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่า Creeper Tower World V R L D นะฮะ เปลี่ยนเป็น Creative นะฮะสำหรับใครที่อยากสร้าง map แบบ map โลกนะฮะ ผมก็จะมีวิธีสร้างฮะ มากด อ่า มาตรงนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ เปลี่ยนให้เป็น เออ ถูกละ อันนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็แล้วแล้วแล้วแต่คนนะฮะ จะทำไง ผมก็อย่างเงี้ยง่ายๆ โอเค on ปุ๊บ ตรงนี้โบนัสด้วยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ อ่า ดันนะฮะ seed ไม่ต้อง โอเค ไปเลยนะฮะ โอเค มาแล้ว แล้วทำไมมันมุมมองแค่เนี้ยนะ มุมมองต้องสิบสองเลย เออ เนี่ย อ่า อ่า หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ เออ เอาเป็นว่าขอ ขอพาไปสำรวจหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนนะ เพราะว่าในคลิปนั้นมันยังมีหมู่บ้านไม่ครบนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแยกมาเลยแล้วกัน เออ นะ นี่ฮะ มันก็จะมีโบสถ์นะฮะ แล้วมันก็จะมี เอ่อ ที่คล้ายๆทำเนี่ยฮะ นี่ คล้ายๆทำเตาเหล็กนะฮะ พวกแบบก่อสร้างนะฮะ ก็จะมีกล่องนะฮะ พวกบางทีก็จะมีเพชรหรืออะไรนะฮะ ก็ใครเจอก็โชคดีไป โอเค เรามาถึงขั้นตอนการสร้าง Creeper Tower กันเลยดีกว่านะฮะ กลับไปจุดเริ่มต้นครับ อ่า การสร้าง Creeper Tower มันก็คล้ายๆกับการสร้าง Drop Down Tower นะฮะ แต่ว่าทำไมผมถึงไม่สอนสร้างในตอนแรก เพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้งบเยอะนะฮะ ผมก็เลยเห็นว่าเออ อันนี้มันน่าจะใช้งบในการทำแบบ คือทำหลายชั้นน่าจะคุ้มกว่า โอเค อันนี้ผมก็จะมาสอนทำสักสามชั้นเลยแล้วกันนะฮะ โอเค สิ่งแรกที่เราควรมีครับ เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะฮะ แต่ไม่ใช่บล็อกดินนะฮะ ให้เป็นบล็อกไม้หรือบล็อกหินนะฮะ หินยังไง หิน หินยังไงก็ได้ แต่ขอให้เป็นบล็อกหินนะฮะ ไม้ยังไงก็ได้นะฮะ บล็อกไม้ไหนก็ได้ แต่ผมวันนี้ผมจะเอาบล็อกหินนะ ก็คือ เอ่อ อยู่ไหนวะ C เออ นี่ไง แล้วก็แค่นี้นะครับ โอเค ในการ สร้าง Creeper Tower นะฮะ ให้เราหาพื้นที่ฮะ คือใน map ในเอ็มไม่ใช่ ใน dropdown ฮะ จะใช้พื้นที่แค่สองคูณสอง แต่นี่จะใช้พื้นที่ในการทำให้ monster ตกลงมาตายคือสามคูณสามนะฮะ ก็วางไปฮะ อ่า ตรงนี้คือจุดสูงศูนย์กลางนะฮะ ที่จะให้ monster ตก ต่อไปฮะ เราก็สร้างที่สำหรับการออกนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขทีหลังนะฮะ เอากำ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะฮะ เพราะว่า ก็นะ เอ้ย มันไม่น่าจะยาว เพราะว่าใช้ game mode ในการทำนะฮะ โอเค แล้วเราก็ปิด ปิดตรงนี้ให้มันสูงสามบล็อก นะครับ ปึ๊บ ตึ๊บ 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 อ่า นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ monster ตกลงมานะฮะ ก็ทุบออกฮะ เราจะทำทำไมเนี่ย เดี๋ยวบางคนก็งงนะฮะ คือจะใส่เป็นกระจกแทนนะฮะ มันจะได้ดูเรียบง่าย ดูดีมีสกุลนะฮะ อ่า อ่า grass อยู่ไหน ตึ๊บ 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 อ่า ตึ๊บ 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 อ่า สำหรับน้องที่อยากเล่นด้วยนะฮะ ก็ต้องขอรอก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะประกาศช่วงเวลาเพื่อ เพื่อมีคนอื่นอยากเล่นด้วยไง อ่า นะครับ โอเค ก็ส่วน ก็ส่วนเรื่อง เอ้ย ไอ้เวอร์นี้ก็ เออ ล็อกเวอร์นี้แหละ ให้เป็น peaceful เลย ก็สำหรับ เอ่อ เวอร์ ไม่ใช่เวอร์ ก็สำหรับกิจกรรมนะ ก็คือผมก็จะชวนเปิดเซิร์ฟนะ แล้วก็จะใส่ฮามาชิ ไอ พี ให้ทุกคนเลยนะ แต่ผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะ จะไม่ใช่คลิปนี้ เพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปสอนนะ ผมมาบอกเฉย โอเค ก็พอเราสร้างห้องแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ อ่า ตรงนี้ฮะ ห้องก็จะมีขนาดห้าคูณห้านะครับ ข้างในตรงนี้ที่ให้ monster ตกก็จะเป็นขนาดสามคูณสามนะฮะ ก็ให้เราสร้างตัวนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ นี่นะฮะ ที่ผมบอกว่าทำไมผมไม่สร้าง เพราะว่ามันใช้งบในการทำตรงนี้เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ก็ขึ้นไปสูงๆเลยฮะ ก็จะ จะตัดดีไหม ไม่ตัด ไม่ต้องตัดหรอก นะ เพราะว่าก็ขี้เกียจไปตัดนะฮะ เดี๋ยวผมเล่าเกี่ยวกับงาน ที จี เอส ให้ฟังแล้วกันนะ จริง จริงๆผม ผมตอนผมไปกรุงเทพผมไม่ได้กะไป ไปงาน ที จี เอส หรอกครับ แต่ว่ามันดัน แต่ว่าผม คือผมไปหาญาติไง เออ พอไปหาปุ๊บก็ พอ พอวันนั้นไอ้วัน วันอาทิตย์ เออ วัน วันอาทิตย์นะ เมื่อวานนะฮะ วัน วันนี้วันจันทร์นะฮะ วันอาทิตย์ก็ผม ผมก็ได้ไปทำ ไป ไปวัดนะฮะ ไปฟังเทศน์นะฮะ พอไปปุ๊บ อ้าว หันไปข้างๆ สยามพารากอนก็เลยบอกพ่อพาไปหน่อยปุ๊บ พอไปปุ๊บ อ่า เจองานเลยครับ ก็ เออ ไหนๆก็ไหนๆละ มาเลยแล้วกัน โอเคนะฮะ ในงานก็มีอะไรขายต่างๆนะฮะ แต่ว่าจะไม่โฆษณาแล้วกัน จะไม่พูดเยอะนะ ก็จะมีคนดังๆบ้างแบบ จอร์จนะฮะ ที เค เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจอร์จ จอร์จจาก จี จี Cookie Cooking ไม่ใช่ไม่ใช่คุกกี้เล่นแต่คุกกี้รันกำนะฮะ ก็จะพูด วี อาร์ โซ ก็ไม่ได้นะเพราะออกแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเข้าใหม่หรือเปล่า โอเคมาพูดถึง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 ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ว่าศูนย์เท่าไหร่ก็ได้ฮะแต่ขอให้เกินสามสิบบล็อกนะฮะ นี่ฮะอ่า นะก็จะได้รู้ว่าการใช้แบบนี้มันจะใช้งบเยอะกว่านะ เพราะว่ามันห้าคูณห้านะฮะ นี่มันมันค่อนข้างจะใช้งบเยอะนะ ผมเลยไม่ไม่สร้างนะฮะ โอเค นะผมก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรเออผมก็ขออภัย เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผม ผมเคยสร้างมาตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่สมัยไหนวะ แป๊บนึง อันนี้ อัน สามสี่ สามสี่ อีกนิดนึง นะ เพราะว่าไอ้ Creeper Tower นี่ผม ก็สร้างมานานพอสมควรนะฮะ ก็ตั้งแต่ผมอยู่ประมาณ เอ่อ สมัยหนึ่ง หนึ่งจุดสองฮะ เอาง่ายๆ สมัยหนึ่งจุดสองนะครับ โอเค น่าจะพอแล้วแหละ โอเค พอเราทำอย่างนี้เสร็จนะ ให้เรามาตรงมุมนะฮะ มาตรงมุมตรงนี้ อ่า มันก็จะมีมุมนะฮะ ตรงกลางนี้ นับจากตรงนี้ฮะ ปึ๊บ ให้เราสร้างมุมก่อนนะ ปึ๊บ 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 อ่า พอเราสร้างเสร็จนะ ให้เราต่อตรงนี้ไปแปดบล็อกฮะ นับบล็อกตรงนี้ด้วย อันนี้ฮะ หนึ่ง สอง สอง และสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วตรงนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ผมก็ขอใช้สมาธิเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า นะ ก็ไปงานก็ ไม่ได้เอาของมาฝากหรอก เพราะว่ายังไม่มีของซื้อให้ตัวเองเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ ก็ในงานก็จะมีคนดังๆหลายๆคนนะฮะ ก็ ผมก็ไม่รู้ใครบ้าง รู้แค่ว่าคนเดียวที่ปลอมตัวไปนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ คือ นะ ก็ ก็น่าจะรู้อยู่ว่าใครปลอมตัวไปแล้ว แล้วโอ้โห ไป มัน มันไม่เชิงเนียน มัน มันเชิงแบบไม่ ไม่รู้มากกว่านะ มันปิดสักขนาดนั้นฮะ ใครจะไปจำได้วะ โอเค พอเราวางอย่างนี้เสร็จฮะ บาง บางคนก็จะงงว่ามันจะวางยังไงต่อฮะ ให้มันตรงนี้ฮะ ตรงมุมตรงนี้นะ ก็วางตรงนี้ฮะ ไปแปดบล็อกนะฮะ ก็ตรงนี้ หนึ่งนะ มันห่างกันหนึ่งฮะ สอง เดี๋ยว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 ไม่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  วางวางตรงนี้เพิ่มนะฮะไปอีกแปดบล็อก เออ วางตรงนี้เพิ่มนะฮะโอเคก็มากลับเรื่อง ที จี เอส เหมือนเดิมนะฮะก็จะมีชายคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็น่าจะรู้กันหลายคนอยู่เออเขาได้แต่งตัวเป็นอาเรนเอเดนนะฮะใน ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้ผมก็จำชื่อไม่ได้เพราะผมไม่ได้ติดตาม นะฮะ ในพระเอกวันดอเออคือคือแต่งซะแบบเอ้ยใครมันจะไปรู้วะแล้วผมก็เอะใจนะเพราะว่าผมเดินเฉี่ยวพี่แกนะผมก็เอ้ยใครวะ มันมันก็แต่งชุดวัน เอเดนอยู่คนเดียวนะผมก็เออใครวะเนี่ยเออก็ไม่ได้สนใจนะฮะ โอเคกลับมาต่อเรื่องของเราไม่ไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องเรื่องการสร้าง Creeper Tower นะฮะ อ่าเราไม่เคยมีอะไรกันฮะไม่ใช่ละ โอเคพอเราวางอย่างนี้เสร็จเออบางคนก็ยังงงว่าอืมวางน้ำเลยหรือเปล่านะฮะทำแบบนี้เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือให้ให้เราวางตรงนี้มานะ วาง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บให้ให้มาตรงกับฝั่งนู้นนะฮะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะตรงยังตรงอังโอเคตรงแล้ว แล้วก็วางตรงนี้ครับปึ๊บอ่า อ่านะฮะ ก็วางตรงนี้ฮะ แล้วก็ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ คือคือ คือจริงๆวิธีการทำมันก็ทำไม่ยากหรอกฮะแต่ว่ามันติดอยู่แค่ว่าถ้าเกิดเราเล่นในผมแนะนำให้พวกคุณให้คนที่แบบน้องๆที่แบบอยากจะทำอะไรแบบแบบเนี้ยนะฮะให้แนะนำเล่นในโหมด Creative ก่อนนะฮะโอเคพอเราทำแบบนี้เสร็จเราก็กดตรงนี้ให้หมดเลยฮะ เออนะฮะ นี่นะฮะเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากสร้าง Creeper Tower นะเพราะว่ามันใช้พื้นที่เยอะเออ มันใช้พื้นที่ค่อนข้างจะนะ เยอะเยอะจนแบบโอ้โห บานอะ เออใช้พื้นเอ้ยไม่ใช้พื้นที่เยอะไม่พอมันก็ต้อง มันก็ใช้ไอ้นี่ด้วยไอ้อุปกรณ์เอ้ยไม่ใช่ทรัพยากรหินนะฮะ ซึ่ง คือคือบางคนอาจจะหินเยอะแหละแต่ถ้าเกิดมาทำรับรองครับ ผมผมเคยแล้วโอ้โหหินเต็มรางทำ Creeper Tower สัก สองสามชั้นแล้วกันทำถึงชั้นสี่เท่านั้นแหละโอ้โห ตามหาหินกันเลยทีเดียวนะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บอ้าวใกล้มือแล้วทำเซตแป๊บหนึ่ง เอ่อ S E T D A Y น่า อ่า ยอดเยี่ยมนะฮะกระกระ กระเทียมดองนะ พอเราวางอย่างนี้เสร็จนะให้เรามาวางมุมตรงนี้นะฮะ วางก่อนนะวางก่อนนะ นะฮะเพราะว่าเราจะทำการวางให้มันพอเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะฮะเป็นโครงก่อนนะฮะ อย่างนี้อย่างนี้ ตึบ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  นะฮะ เออลืมให้เครดิตเจ้าของนะฮะเครดิตเจ้าของก็คือก็คือลูวี่นะฮะจาก ไอ อาร์ พี จี นะฮะ ซึ่งก็เป็น ไม่ใช่คนคิดหรอกนะฮะเพราะว่าผมผมไปดูเขาเขาบอกเขาไม่ใช่คนคิดอะ คือคือเป็นส่วนหนึ่งในการคิดนะฮะก็ถือว่าสุดยอดพอสมควรโอเคพอเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะก็ให้ต่อตรงนี้ไปอีกนะ ให้ต่อตรงนี้ไปอีกสามบล็อก เอ้ยสองเลย นะ แล้วทำไมผมไม่ทำตอนแรกครับ เพราะว่าผมวางเค้าโครงให้ตัวเองรู้ก่อน ว่ามันจะควรวางตรงไหนนะครับ อ่า โอเค เหลือ เหลือตรงนี้ไว้ก่อนฮะ อย่า อย่าเพิ่งฮะ ใจเย็นๆนะฮะ เพราะว่าบางคนอาจทำ Creeper Tower แล้ว เออ ทำไมมันไม่สำเร็จนะ คือจริงๆไปดูคลิปหลายๆคนนะฮะ เขาก็อาจจะสอนแบบไม่ค่อยเข้าใจฮะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้ฮะ กรรม นะครับ <laughs> นะ ก็ถ่ายมาเกือบสิบสามนาทีแล้วแหละ จริงๆ เออ ช่างมันเถอะ นะ ถามว่าไปงาน เผื่อมีคนถามนะ เผื่อว่าไปงาน ที จี เอส สนุกไหม มันก็ ตื่นเต้นนะ เพราะว่าผมก็ไปครั้งแรกนะฮะ ผมก็เออ เห็นอะไรยิ่งใหญ่เต็มไปหมดเลยนะ โดยเฉพาะพิตตี้ อ้าวไม่ใช่ กรรม <laughs> อ่ะ จะทำอะไรเนี่ย นะ แล้วเราก็เชื่อมต่อทางนะฮะ ให้มันดูดีมีสกุลหน่อยนะฮะ อ่า แล้วเราก็ต่อตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่า ถูกแล้ว ถูกแล้ว ต่อตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปให้ดูว่าว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมแนะนำให้ ให้เล่น ให้ลองสร้างกันในโหมด ครีเอทีฟ อยู่ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าตาต่อไปนะ ก็ให้เรา มาวาง ตรงนี้นะฮะ เป็น เป็นการปูพื้น ไม่ใช่พื้น เป็นการปูผนังนะฮะ ก็ อันนะ ตึบ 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 อ่า นะ ก็ให้เราปูผนังไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ อาจจะเงียบๆหน่อย เพราะว่า ถ้าเกิดตัด ถ้าเกิดตัดคลิปมันก็คลิปมันอาจจะสั้นนะฮะ ผมก็พยายามทำให้คลิปมันนานๆนะฮะ จะได้อยู่กันนานๆนะ ก็สำหรับ เออ มาพูดถึงเรื่องนี้เลยดีกว่า คือจะประกาศเล็กๆน้อยๆในการกิจกรรม เอ่อ ร่วมเล่นกับผมนะฮะ คือทุกคนไม่ต้องลุ้นอะไรนะ ได้เล่นทุกคนนะฮะ นอกจากผมเปิดเซิร์ฟไม่ได้ กรรม ก็ให้ทุกคนนะฮะ ก็ ผม ผม ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าผมจะเปิดห้องกาเลียนาหรือสกายดีนะฮะ ก็ รบกวน น้องๆช่วยทิ้ง ไอ ดี สกายเลยละกันนะฮะ ก็ นะฮะ คือ คือไม่ต้องทิ้งคลิปนี้ก็ได้ เออ ไปทิ้งคลิป คลิปที่ผมกะว่าจะลงแล้วกันนะฮะ ฮะ จะทิ้งก็ได้นะฮะ เออ จะได้เอาไปเก็บ ไม่ใช่ละ ก็ให้สูงนะฮะ อันนี้สูงสามชั้นนะฮะ เออ แล้ว แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกวะ ทั้งๆที่ก็ต่อสามชั้นได้ เฮ้ย มันเจ็บจุงเบย นะ เออ มี เออ มีน้องบางคนบอกว่าทำไมเสียงคลิปที่แล้วเบานะฮะ คือมีปัญหาในการตัดต่อนะฮะ คือโปรแกรมอัดนะฮะ ดันเก็บเสียงในการพูดไปด้วยนะฮะ จึงทำให้ไม่สามารถเพิ่มเสียงพูดได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่มเสียงพูดแล้วมันเกมมันจะดังตามฮะ แล้วจะไม่ได้ยินเสียงผม ผมก็ขออภัยนะ โอเค ต่อไปฮะ การวางน้ำนะฮะ อ้าว กำ โอเค ต่อไปการวางน้ำนะ ก็พอเราวางอย่างนี้เสร็จฮะ บางคนก็โอเค บาง บางคนอาจจะแบบสอนไม่ครบฮะ มาปุ๊บ โอเค วางมุมเลยปุ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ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 โอเค วางมุมเลย สรุปเป็นไงฮะ อ่า น้ำนิ่งเลยครับ แก้ยาวเลยครับ แล้วจะทำให้มันเป็นตัวอย่างทำไมวะเนี่ย นะฮะ ซึ่งมันผิดครับ อ่า มันผิดนะครับ ก็เอา แก้ยาวเลย ก็ไม่น่าทำเป็นตัวอย่างนะ นะฮะ ซึ่งพิธี พิธีเฉยเลย วิธีแบบนี้มันผิดนะฮะ ก็ กบสักแป๊บหนึ่งนะครับ อือหือ นี่ฮะ เขาเรียกว่าคนลงทุนนะฮะ กล้า กล้าทำอะไรนะฮะ ก็ลงทุนนะฮะ โอเค เอาไปว่า คงต้องตัดแล้วแหละ เออ นะฮะ เงียบสักแป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะ ก็มากัน กลับมากันนะฮะ โอเค ก็คือการวิธีวางน้ำเมื่อกี้เป็นการ เอ้ย วิธีที่ผิดนะฮะ วิธีวิธีถูกก็คือมาตรงมุมฮะ และให้เราทำเป็นสี่นะฮะ วางแบบนี้นะครับ สี่อันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ วางเพิ่มนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดวางแบบเมื่อกี้นะฮะ ก็แก้กันยาวนะฮะ วางแบบนี้ฮะ แล้วให้คุณวางน้ำไปนะฮะ วางเลย น้องจะใช้วิธียังไงในการวางก็ได้ฮะ ผมไม่เกี่ยงนะฮะ ให้วางปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  อ่า จะเห็นว่าน้ำไม่ไหลลงไปนะฮะ โอเค พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้เรานะฮะ อุดนะฮะ บล็อกที่สามนะฮะ เพื่อจะไม่ให้ Enderman เกิดนะครับ เพราะถ้าเกิด Enderman เกิดนี่ปัญหามาแน่ๆครับ โอ้โห รับรองครับ น้องหลายๆคนนี่ เอ้ย ไม่ใช่เลย ปัญหา เออ ไอ ตอนสอน Drop Down Tower นะฮะ ตอนที่ผมบอกว่า หนึ่งจุดแปด อาจจะมีบางคนที่แบบ ฮะ หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็เวอร์ชั่นที่เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ อืม คือไอ หนึ่งจุดแปด ที่ว่านี่ คือ หนึ่งจุดแปด ที่ไอ้นี่นะครับ เออ หนึ่งจุดแปด สมัยก่อนนะ ก็คือ หนึ่งจุดแปด เบต้า เออ มันต้องพูดให้รวบรัดเดี๋ยววะ พูด หนึ่งจุดแปด เฉยๆ เดี๋ยวมันจะมีคนงงนะฮะ คือ Minecraft มันได้ทำการนะ ก็ ก็น่าจะมีหลายคนรู้แล้วแหละ แต่ว่าผมก็พูดอีกครั้งนะฮะ โอเค ปึ๊บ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  นะก็นั่งอุดหลังคาสักครู่นะครับ โอเค นะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ Creeper Tower ถ้าเกิด เอ่อ ที่ผมบอกไปตอนแรกที่ผมบอกทำสองชั้นผมก็ขออภัย คือมัน มัน มันลำบากจริงอะเอาเป็นว่าผมจะบอกนะฮะ ถ้าเกิดน้องคุณอยากทำชั้นเพิ่มนะ ก็ให้ขุดตรงนี้มานะฮะ อ่า ขุดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำเหมือนชั้นแรกเลยฮะ เฮ้ย แล้วทำไมบล็อกนี้ไม่หาย เออ นะฮะ คือพอวางแบบนี้เสร็จปุ๊บ อ่า เราก็แค่มาวางตรงนี้เพิ่มนะฮะ วางตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็ทำให้ครบแบบ แบบชั้น ชั้นที่หนึ่งเลย เออ นะฮะ การทำ Creeper Tower ก็เสร็จนะฮะ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ฮะ ถ้าเรายังไม่ได้วางลาวานะฮะ ก็โอเค วางลาวานะฮะ ให้เตรียมมานะฮะ ปุ๊บ อ่า มาตรงนี้ปุ๊บ แล้วให้เราออกมานะฮะ สามฮะ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ แล้วก็ปิด แล้วตรงนี้อีก เอ้ย ผิดผิด ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เอ้ย หนึ่ง สอง ปึ๊บ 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 อ่า โอเค เยี่ยม แล้วตรงนี้อีกนะฮะ สอง ตึ๊บ ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยฮะ ทำเพื่ออะไร เพื่อถ้าเกิด monster ตกลงมาไม่ตาย หรือว่า อันนี้ อัน อันนี้คือสำหรับเฉพาะแมงมุมโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็วางมันลงไปแล้วครับ แล้วลาวามันก็จะไหลได้ทั้งหมดสี่บล็อกนะฮะ เอา เอากำครับ ลืมป้ายนะ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย กำ <laughs> โอ้ จี จี นะฮะ แล้วป้ายอยู่ไหนเนี่ย ป้ายอยู่ไหนครับ ป้าย อ๋อ เอากำ เห็นละ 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 อ่า นี่ นะ ก็ให้เราวางใต้หินตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็เอาน้ำวางแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้เอาป้ายวางก่อนนะฮะ เออ ให้เอาป้ายวางก่อนนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นแบบผม อันนี้คือผมเฟลเองนะฮะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้ว monster ก็จะตกลงมานะฮะ ซึ่งผมดันล็อก peaceful นะฮะ เพิ่งมานึกได้ตอนจบ ก็เอาไปว่าเอาสัตว์อื่นเลยแล้วกันนะฮะ เอา เอาอะไรดี มัสลูมเลยนะฮะ วัวเห็ดนะฮะ อ่า พอมันเกิดนะฮะ มันก็จะร่วงลงไปแล้วก็จะวิ่งปูงนะ drop item ให้เรานะครับ แต่ว่าคงจะไม่ใช่พวกสัตว์แบบนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมเลยแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากมีอะไรก็ถามผมได้นะฮะ หรือว่า <laughs> หรือว่าอะไรดี ก็ ก็เอาไปไว้แค่นี้แล้วกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะ มีอะไรก็คอมเมนต์นะ หรือไปถามกันใน Facebook ได้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันใน Twitter ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขออภัยนะครับ ช่วงนี้ไม่สบาย เอ้ยไม่ใช่ดิ ยิ้มมัน